เราจึงขอเสนอทางออกที่ง่ายแต่ได้ผล และต้องยกความดีความชอบให้ผู้ชายคนหนึ่ง ศาสตราจารย์โนบุยุกิ ทาคาคุระ เป็นนักวิจัยหลอดเลือดแนวหน้าของญี่ปุ่น เขาแนะนำให้ วิ่งสลับเท้า
ふくらはぎはあの。
น่องนี้ได้ชื่อว่าหัวใจดวงที่สองครับ มันเร่งการไหลเวียนของเลือดได้ ทำให้การไหลเวียนสะดวกขึ้นและช่วยส่งเลือดไปทั่วร่างกาย
พวกเราคิดว่าหัวใจคืออวัยวะสูบฉีดโลหิตที่สำคัญที่สุดในร่างกาย แต่การขยับของกล้ามเนื้อที่น่องก็มีบทบาทสำคัญในการเสริมการไหลเวียนโลหิต การวิ่งสลับเท้าทำให้กล้ามเนื้อน่องขยับตัว ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี เมื่อเลือดไหลเวียนมากขึ้น เซลล์เยื่อบุผนังเส้นเลือดฝอยก็ได้รับการกระตุ้น ทำให้เซลล์ยึดเกาะกันแน่นขึ้น ส่งผลให้เซลล์เยื่อบุผนังและเซลล์พรีไซต์เกาะกันแน่นยิ่งขึ้น นี่จึงช่วยฟื้นฟูสุขภาพของเส้นเลือดฝอยที่ใกล้จะกลายเป็นผีและลดการรั่วซึมได้ งั้นเรามาพิสูจน์กันว่าการวิ่งสลับเท้าได้ผลจริงๆ อันดับแรก ผู้ร่วมทดลองแช่มือในน้ำเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อลดการไหลเวียนของเลือด เราจะเปรียบเทียบว่าเกิดอะไรขึ้นหากเขาไม่วิ่งสลับเท้า และเมื่อเขาวิ่งสลับเท้าสามเซต เซตละยี่สิบครั้ง ลองมาดูผลจากการไม่วิ่งสลับเท้าของหญิงคนนี้ก่อน ผ่านไปสิบห้านาทีอุณหภูมิของเธอเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหก องศา แต่หลังจากวิ่งสลับเท้า สิบห้า นาที อุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึง สี่จุดหนึ่ง องศา เป็นหลักฐานชัดเจนว่าการวิ่งสลับเท้า ช่วยให้การไหลเวียนดีขึ้นจริง กล้องแสดงให้เห็นภาพเส้นเลือดฝอยที่ปลายนิ้ว หลังจากวิ่งสลับเท้าเม็ดเลือดแดงไหลผ่านอย่างรวดเร็ว การไหลเวียนโลหิตก็เพิ่มขึ้น เราพบหลักฐานชัดเจนว่าเลือดไหลเวียนดีขึ้นหลังการวิ่งสลับเท้าในผู้ร่วมทดลอง สี่ในหก คน ข้อดีของการวิ่งสลับเท้าคือคุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ ศาสตราจารย์ทาคากุระแนะนำให้วิ่งสลับเท้า ยี่สิบ ครั้งวันละสามรอบช่วงเช้าบ่ายและเย็น และอีกอย่าง ไม่ต้องห่วงหากคุณวิ่งสลับเท้าไม่เป็น แม้แต่การเขย่งเท้าก็กระตุ้นกล้ามเนื้อน่องได้แล้ว คุณเขย่งเท้าขณะยืนหรือนั่งอยู่ก็ได้ ทำตามที่คุณถนัดได้เลย